ตามต่อหมอความมหาชนในเบรกที่2นะครับยังอยู่กันที่เรื่องของคุณเดียนะครับที่เอารถไปจำนำแล้วรถไม่ได้คืนนะครับตอนนี้ถึงประเด็นที่บอกว่า ท่านอัยการให้คุณเดียไปอายัดบัญชีที่เราโอนเงินไปให้ก่อนเพราะจะได้หยุดเส้นทางทางการเงินของมิจฉาชีพถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เมื่อเราได้รับแจ้งนะครับ พอพูดชั้นต้นเราเริ่มเข้าใจปุ๊บนะครับ เราหยุดเลยว่าเอาโอเค ไม่ต้องเล่าต่อละให้รีบ ให้ทางผู้เสียหายเนี่ยที่เขาถูกหลอกเงินเนี่ย
ครับ อืม
อายัดบัญชีธนาคารก่อนเลยจำได้ไหมครับ
ครับ
รายการเราพูดประจำเลย อันดับแรกถูกหลอกให้โอนเงิน ต้องไปอายัดบัญชีเงินก่อน เพื่อธนาคารจะได้ดำเนินการไประงับบัญชีที่มาหลอกเราหรือที่เรียกว่าบัญชีม้าเนี่ยจะโอนไปกี่ทอด
ครับ
ธนาคารจะได้มีโอกาสไปตามไปหยุด
อืม
ทางนี้ดำเนินการแล้ว บอกว่าเข้าธนาคารทันทีใช่ไหมครับที่อยู่ในห้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แจ้งแล้ว พอแจ้งแล้วเสร็จปุ๊บค่อยมาคุยรายละเอียดกับเราต่อครับ
ครับ อืม
เพราะว่าวิธีการนี้คือถ้าเราฟังแล้วเสียเวลาผู้เสียหายเสียเวลาประชาชนอาจจะเสียโอกาสตามเงินคืน
สุดท้ายเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนนาทีแรกหยุด
เพราะฉะนั้นนาทีแร ก ไปเรื่องเงินของเราก่อน หลังจากนั้นกลับมาสู่คำแนะนำครับ
ครับ
อัยการก็จะให้คำแนะนำให้ความรู้นะครับ ก็คือมาปรึกษาเราว่าเจอสถานีตำรวจ2สถานี
อืม
นะเขาโยนกันว่าให้ไปที่นี่กับที่นี่ เราก็ให้ความรู้ว่ามีโดยกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ มีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่ 419/2556 เนี่ยครับ บอกว่าถ้าไปแจ้งความแล้วเนี่ยจะต้องรับแจ้งความ
ครับ
นะครับ
ไม่ว่าจะสอนอไหนก็ตามถูกไหมฮะ
จะต้องรับแจ้งความ ใช่ครับ จะต้องรับแจ้งความ นะเป็นคำสั่งจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่อัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนกฎหมายจะให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชน
ครับ
ให้ความรู้บอกเขาแล้วปุ๊บหลังจากนั้นบอกต่อเรื่องความเป็นผู้เสียหายนะครับ ว่ารถยนต์ที่เอาไปจำนำเนี่ยถึงเราจะเป็นผู้ครอบครองรถอยู่
อืม
แต่ถ้าเราเอาไปจำนำแล้วโดนเอาไปเราไปตามรถคืนไม่ได้
ครับ
เราก็เป็นผู้เสียหายเช่นกัน มีคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินไว้หลายเรื่องนะครับ
ครับ
ให้ความรู้ประชาชนครับ พอให้ความรู้ครบถ้วนแล้วเพื่อประชาชนจะได้ไปเดินทำงานได้ด้วยตัวเอง ก็แนะนำว่าให้กลับไปที่โรงพักสถานีตำรวจ
อืม
กลับไปแจ้งความ
ครับ
ไปขออธิบายให้เข้าใจกัน
อืม
นะทางนี้ก็กลับไปดำเนินการแจ้งความที่สถานีตำรวจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ไปเจอ
ผู้กอง
ผู้กอง
ฮะ
นะครับ
ค่ะ เขาก็
ชื่ออะไรครับ เขาว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าเหมือนว่าหนู ยังเหมือนแจ้งไม่ได้อะค่ะ
ยังแจ้งไม่ได้อีกเหรอฮะ
เหมือนว่า ค่ะเหมือนว่าหนูไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยเขาพูดแบบนี้
ฮะ เออ
หนูก็ไม่ค่อยรู้กฎหมาย
อืม
หนูก็ส่งใบที่ท่านเขาให้มา ว่าเนี่ยท่านเขาเอามาให้อ่านนะข้อกฎหมาย
ครับ
พอเขาหยิบจากหนูไปเขาก็ทำหน้าแบบยิ้มแบบสะแยะสะแยะเงี้ย
อืม
ค่ะ เขาบอก
สุดท้ายรับเรื่องไหมฮะ
ยังไม่ได้รับค่ะวันนั้น
วันนั้นยังไม่ได้รับ
ค่ะ
แล้วเรายังไงต่อครับ
หนูก็โทรหาท่านค่ะ
ครับ
ค่ะพอท่านคุยเขาก็รับ
สุดท้ายรับเรื่องแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเราก็ประสานงานให้ครับเพื่อให้เข้าใจให้ถูกต้องนะครับให้เข้าใจให้ถูกต้องแล้วก็ดำเนินการนะครับ
ฮะ ฮะ ก่อนจะไปถึงรายละเอียดของการตามรถหรือว่าความผิดในคดีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยผมขออนุญาตเสริมคำถามนิดนึงว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับการไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องรับเรื่องถูกไหมครับแล้วต้องบอกวิธีการช่วยเหลือประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจควรทำหรือเปล่าครับคุณโกศลวัฒน์
ใช่ครับก็เป็นคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับที่ผมให้ดูเนี่ย
ฮะ
นะก็อธิบายไว้ในคำสั่งชัดเจนนะครับ
เออ
เราก็อธิบายให้ประชาชนที่มาขอความรู้จากเราเนี่ยได้ทราบว่ามีคำสั่งอย่างนี้นะแล้วความเป็นผู้เสียหายเป็นอย่างไรอัยการก็อธิบายให้ทราบ
ฮะ ฮะ
เพียงแต่เรามองว่าถ้าประชาชนสามารถเดินได้ด้วยตัวเองเราให้ความรู้แล้วชีวิตทุกท่านท่านจะต้องไปเดินด้วยเองตัวเองด้วยแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจจริงๆนะครับเราก็คงจะประสานงานให้หรือจำเป็นเราก็ไปที่สถานีตำรวจไปช่วยเป็นเพื่อนให้ครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งเราเคยส่งไปแล้วนะครับ
ฮะ
นะทีนี้รายนี้เห็นว่าสามารถที่จะช่วยตัวเองได้เราก็ให้ความรู้ให้ไปดำเนินการหลังจากนั้นก็โทรประสานงานกันครับ
ครับ อืม อืม
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับของสถานีตำรวจนะฉลองกรุง
อืม
นะครับท่านผู้กำกับท่านก็ ประสานงานแล้วท่านก็บอกอุ้ยเดี๋ยวผมดูเรื่องให้ครับแล้วท่านก็ดำเนินการ
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้น ได้รับการติดต่อไหมครับ
ได้รับค่ะ
ได้รับการติดต่อ
ครับ
ท่านโทรกลับมาให้หนูขึ้นไปคุยมารับแจ้งความ
ที่คืออย่างคุณเดียเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของรถเพราะว่ายังผ่อนไฟแนนซ์อยู่ทีนี้ไฟแนนซ์เนี่ย
ครับ
กับคุณเดียเนี่ยอย่างถ้าคุณเดียจะไปแจ้งความเพราะว่า คุณเดียเอารถที่ติดไฟแนนซ์ไปจำนำถูกไหมฮะ
ครับ
ทางตำรวจเขาก็มองว่า คุณเดียไม่ใช่ผู้เสียหายผู้เสียหายควรจะเป็น
ครับ
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์
ครับ
ตรงนี้จริงๆคุณเดียก็สามารถแจ้งความได้เพราะก็คือเจ้าของรถเหมือนกันถูกไหมครับ
เป็นผู้ครอบครองรถ
ผู้ครอบครอง
โดยกฎหมายเนี่ยครับศาลฎีกาตัดสินไว้หลายเรื่องแล้ว
ฮะ
ว่าเป็นผู้ครอบครองรถก็เป็นผู้เสียหายได้
อ่า
นะครับถ้ามีใครมาทำอะไรรถคันนี้เพราะเขาเป็นผู้ผ่อนรถอยู่เป็นผู้เช่าซื้อ
ครับ
นะครับแต่ว่าโดยการทำความเข้าใจถ้าใครไม่ทราบก็ติดต่อมานะครับเรายินดีที่จะให้ความรู้
อืม
นะก็ให้ความรู้ที่ถูกและไปใช้สิทธิ์
อืม
ในการดำเนินการติดตามรถคืนเพราะทางนี้ผ่อนไฟแนนซ์ไว้กี่งวดนะครับทั้งหมด
อืม
16 งวดค่ะ
ผ่อนมาแล้ว16แต่ต้องผ่อนต่อไปอีกกี่งวดครับ ทั้งหมดผ่อนกี่งวดทั้งหมด
84 งวด
84 งวด
84งวดเพิ่งผ่อนไป 16 ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
ก็เหลืออีกหลายงวดอยู่
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ครับ สัญญาย่อมเป็นสัญญาเมื่อเราผ่อนรถเซ็นสัญญาไปแล้วเราก็ต้องผ่อนให้ครบ84งวดนั่นคือความเป็นเจ้าหนี้
ฮะ นั่นหมายความว่าจริงๆ ตอนนี้คุณเดียก็ต้องผ่อนกับไฟแนนซ์อยู่
ใช่ค่ะ
ทั้งที่ตอนนี้รถไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันกำลังตามอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับในตรงนี้เนี่ยเรา
อันในตรงนี้ต้องเห็นใจแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับบาปเพราะเราเองเนี่ยเอารถคันนี้ไปจำนำ
ฮะ เออ
แล้วจำนำกับใคร
ครับ
แล้วพอจำนำแล้วเนี่ยรถหายไปได้อย่างไร
อืม
แล้วผู้รับจำนำเนี่ยเพราะเหตุใดถึงเอารถที่รับจำนำไว้ไปให้คนอื่น
อืม
เดี๋ยวตอนเขาจำนำเขาขอเอกสารขอบัตรขอทะเบียนบ้านเราไหมครับตอนเราไปจำนำ
ขอค่ะ ข
ขออะไรบ้าง
อ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนารถ
สำเนาทะเบียนรถขอไปด้วย
ซึ่งมันไม่ใช่
อืม
เพราะนั้นการขออย่างเงี้ยผู้รับจำนำรู้อยู่แล้วว่าคุณรับจำนำจากใคร
เพราะหนูเป็นคนจำ
อืม
คุณก็จะให้คนนั้นมาไถ่
อืม
ใช่ไหมครับ
เพราะนี่เขาคือเจ้าของเอ้ยเจ้าผู้ครอบครองถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ให้รถคนอื่นไป
ค่ะ
ฮะเป็นผู้ครอบครองก็ต้องให้แล้วก็ขอบัตรจากทางนี้ไปด้วยขอบัตรคุณเดียไปด้วย
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นคุณเดียก็จะต้องเป็นคนมาไถ่แต่ตอนนี้ทางผู้รับจำนำบอกว่า
อืม
เพื่อนมาถ่ายออกไปแล้ว
เพื่อนมาไถ่ออกไปแล้ว
แต่พอคุณเดียถามเพื่อนเพื่อนบอกไม่รู้
ไม่รู้
ครับกระบวนการตรงนี้แหละครับอัยการก็ให้ความรู้แล้วพอไป
ค่ะ
ฮะ
แจ้งความแล้วคราวนี้พนักงานสอบสวนเขาจะสอบสวนให้ได้ความจริงว่าตกลงแล้วผู้รับจำนำรถคันนี้ไว้นะครับกับเพื่อนที่บอกว่ามาถ่ายรถไป
ครับ อืม อืม
รถอยู่กับใครกันแน่
อืม
นะใครเอารถคันนี้ไปกันแน่พนักงานสอบสวนเขาก็จะสอบให้ได้ความจริงพนักงานสอบสวนชื่ออะไรนะครับ
อืม คุณเดีย ฮะ
ชื่อ ร้อยตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์พิพัฒน์มงคลกิจค่ะ
ครับตอนนี้พนักงานสอบสวนท่านนี้ว่ายังไงบ้างนะครับ
คือ เขาบอกว่าตอนนี้ได้ส่งหมายเรียกไปกับ ทางเต็นท์กับเพื่อนหนูแล้วค่ะ
โอ้เห็นไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องเดินเลย
เนี่ย ไวมากเลย
ฮะ
นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้อยตำรวจโท
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
พิพัฒน์มงคลกิจ
เห็นไหมถ้าออกหมายไปแล้วเนี่ยครับ
อืม
คราวนี้ต้องร้อนตัวแล้วว่ารถอยู่กับใครแน่เต็นท์หรือเพื่อนที่อ้างว่าเอารถไปนี่แหละครับคือหน้าที่พนักงานสอบสวนที่ดีเขาจะไปสอบแล้วครับต้องชื่นชมนะครับและเป็นกำลังใจว่าดูแลประชาชนนะครับก็ขอขอบคุณสน.ฉลองกรุงนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ที่ช่วยกันดูแลประชาชนนะครับเป็นที่พึ่งให้ประชาชน
อืม
เดี๋ยวเขาจะไปสอบสวนแล้วครับ
ทีนี้คุณเดียเขามีข้อสงสัยหรือว่ามีความเชื่อมโยงกันไหมระหว่างเต็นท์รถกับคนที่มาหลอกเขาต่อเป็นดอกที่สองที่เขาโดนเนี่ยนะครับ
ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกไงว่าสอบให้ได้ความจริง
เออ เออ
ว่าใครหลอกใคร
ฮะ
หลังจากเอารถไปจำนำในกระบวนการเอารถไปจำนำเนี่ยมีการหลอกให้จำนำกันหรือเปล่า
อืมทำเป็นกระบวนการไหม
หลังจากจำนำแล้วพอรถหายไป
ฮะ
มีกระบวนการ call center หลอกซ้ำหนที่สอง
โอ้โห
นี่เคราะห์ครั้งแรกแล้วเคราะห์ครั้งที่สองนะครับซ้ำอีกทีโดนหลอกว่าอยากได้รถไหมโอนมาก่อน
ฮะ
5,000 นะมัดจำก่อนแล้วก็นัดไปเจอจุดนัดพบ
อืม อืม
แล้วพอไปถึงจุดนัดพบบอกถูกอีกใส่เสื้อขาวผู้ชายข้างหลังเสื้อดำ
ครับ ถูกหมดเลย
เดินข้ามถนนมาตรงนี้
ฮะ
แล้วถ้าอยากได้รถโอนมาอีก 45,000 เดี๋ยวจะเอารถไปคืนให้พร้อมทะเบียน
ฮะ ฮะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อบอกหมายเลขทะเบียนรถถูกเลขเครื่องเลขตัวถังถูกหมด
เราก็เชื่อ
เป็นใครใครก็เชื่อ
ครับ
นะอาจจะขาดความเอ๊ะทันทีก็มั่นใจแล้วก็ไปโอนให้เขาไปอีก
อืม อืม
45,000 เบ็ดเสร็จโอน2ครั้งวันนั้น
ค่ะ
50,000
50,000 สุดท้ายพอโอน 45,000 รวมกับ 5,000 ไปแล้วเป็น 50,000 แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อกี้บอก
บล็อกไลน์แล้วก็ปิด
บล็อกไลน์เพราะว่าไลน์เข้ากันแล้ว
ทุกช่องทาง
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของคุณเดียเนี่ยมันอยู่ที่ไฟแนนซ์ครับคุณโกศวัฒน์เพราะว่าเราจะมีวิธีการประนีประนอมไฟแนนซ์ได้ไหมว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องคดีตรงนี้อยู่ก็ไม่สามารถที่จะสะดวกในการผ่อนกุญแจแค่ดอกเดียวเนี่ย
ครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวขอตรงนี้นิดหนึ่ง
ฮะ ฮะ
บล็อกไลน์เลยใช่ไหมครับติดต่อเขาไม่ได้เลยฮะแล้วหมายเลขโทรศัพท์ที่เขาโทรหาเราล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ปิดเบอร์ไปเลยค่ะ
ปิดเบอร์เลยเหรอ
ค่ะ
ปิดเบอร์เมื่อไหนทิ้งว่าปิดสัญญาณเลยหรือว่าปิด
ใช่นะหนูว่าน่าจะ ผลักซิมทิ้งไปเลยเหมือนเขาเป็นบัญชีม้าหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมครับเพราะนั้นโดยกฎหมายนะครับตอนนี้ต้องเตือนนะครับใครก็ตามบัญชีม้าอย่างนี้ครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขารับแจ้งความแล้วเขาก็จะไปตามครับ
อืม ครับ
กระบวนการหลอกลวงประชาชนอย่างนี้เป็นหน้าที่ของรัฐเป็นนโยบายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปตามล่าสุดขีดอัยการก็จะดำเนินคดีนะครับถ้าท่านยังแสวงหาประโยชน์ด้วยการหลอกประชาชนโกงประชาชนเอาเปรียบประชาชนไม่ว่าตำรวจหรืออัยการเรายอมไม่ได้ครับเราจะช่วยกันครับเราจะช่วยให้ประชาชนได้รับเงินคืนได้รับความยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้สบายใจนะครับเดี๋ยวกระบวนการทางกฎหมายจะเข้าคุ้มครองดูแล
ครับ
ซิมโทรศัพท์อย่างนี้นะครับถ้าเอาคนอื่นเราไปยอมเปิดซิมให้ใครเราก็ผิดเปิดบัญชีม้าให้ใครเราก็ผิด
ครับ อืม อืม
ฉ้อโกงประชาชนมีอีกนะครับเนี่ยกระบวนการฉ้อโกงอย่างเงี้ย
ครับ
จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน
ฮะ
60,000นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าตรวจสอบแล้วบัญชีม้านี้ใช้หลอกคนมากี่ครั้งกี่หนนับเป็นกรรมไปครับเพราะฉะนั้นใครที่เปิดบัญชีม้าไปก็ต้องไปปิดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวโดนแน่ครับคดีอย่างนี้สอบสวนตามไม่ยากรู้อยู่แล้วจำนำตรงไหนรู้อยู่แล้วเพื่อนคนไหน พาไปจำนำ
อืม
รู้อยู่แล้วว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเราเบอร์อะไรรู้ว่าบัญชีที่โอนไปบัญชีอะไร
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการสอบสวนอย่างนี้นะครับเชื่อเถอะครับว่าสน.ฉลองกรุงเป็นที่พึ่งให้ได้แน่นอน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นความสำเร็จทีนี้ต่อ
ฮะ
มานะครับถ้าเราเกิดปัญหาแล้วไฟแนนซ์
เออ
อันนี้บอกได้เลย
เออ
ทุกไฟแนนซ์นะครับเซ็นสัญญากู้เขาแล้วเขาอยากได้เงินคืนเขาไม่ได้อยากฟ้องเพราะนั้น
ฮะ เออ ยังไงก็ต้องผ่อนใช่ไหมเออ
เมื่อเราเซ็นสัญญาไปแล้วเราก็ต้องผ่อนไปครับ
ครับ
ต้องผ่อนผ่อนไหวต้องผ่อน
อืม
ผ่อนไม่ไหวเข้าไปเจรจาเข้าไปขอร้อง
อืม
จะขยายเวลาจะอะไรยังไงต้องไปเจรจานะครับ
อืม
โดยหลักแล้วไม่มีเจ้าหนี้ที่ไหนหรอกครับเขาอยากฟ้องลูกหนี้
ครับ
เขาจะฟ้องแต่เมื่อลูกหนี้ไม่มาคุยไม่มาเจรจาหลบลี้หนีหน้า
ครับ
เพราะนั้นถ้าผ่อนไหวตอนนี้เราก็แนะนำว่าที่ถูกกฎหมาย ก็เราเป็นฝ่ายไปเอารถไปจำนำเองแต่เราเป็นฝ่ายไปจัดไฟแนนซ์สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาเราเอารถเขามาเราก็ต้องไปผ่อนตามหน้าที่เรา
ครับ อืม ครับ ตอนนี้มี ความสบายใจเพิ่มขึ้นนิดนึงไหมฮะคุณเดียหลังจากที่ฟังเรื่องราวแล้วคดีนี้มีความคืบหน้าแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือเราอยู่
สบายใจค่ะ ค่ะสบายใจมากค่ะ
และข้อกังวลใจอื่นเพิ่มเติมมีไหมครับ
อืม ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณโกศลวัฒน์ฝากข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยว่าเราได้บทเรียนอะไรกับเรื่องนี้ครับ
ครับวันนี้นะครับกระบวนการหลอกลวงฉ้อโกงมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรียนไว้เลยนะครับว่าคนที่คิดจะหากินด้วยวิธีนี้ท่านหนีไม่พ้นหรอกครับเมื่อผู้เสียหายไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับงานเขาเยอะนะเขาก็อาจจะเข้าสู่ลำดับกระบวนการช้าเร็วเขาดำเนินคดีเอาคนผิดมาลงโทษได้ทั้งนั้นตำรวจก็จะทำสำนวนไปจับกุมแล้วก็มาส่งให้อัยการฟ้องนะครับเราจะไม่ละเว้นนะครับสำหรับพวกที่คิดหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายนะครับท่านเตรียมตัวเถอะครับ2 วันก่อนเห็นข่าวไหมครับ หลอกลวงคุณหมอนะครับเป็นร้อยล้านกลับมาเมืองไทยก็มาถูกจับจนได้เพราะนั้นขนาดหลอกที่เมืองนอกนะครับต่างประเทศกลับมาไม่กี่วันโดนจับแล้ว ขอให้ยืนยันครับว่าเราจะดูแลประชาชนนะครับวันนี้รายการหมอความมหาชนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานอัยการเรายินดีครับเข้ามาช่วยให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์คนหลอกลวงประชาชนคนโกงต้องได้รับโทษครับ
ครับในเบรกนี้ขอบคุณผู้เสียหายที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยขอบคุณคุณเดียมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้ติดตามคดีแล้วก็ได้รถคืนมาได้ในที่สุดนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับมีคนโดนหลอกอีกแล้วกับแก๊งมิจฉาชีพแต่จะโดนหลอกเรื่องอะไรช่วงหน้ามาติดตามหมอความมหาชนครับ